ชาวแคนาดาสนับสนุนการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ Gripen แทนที่จะเป็นเครื่องบินขับไล่ F-35A จากข้อมูลการสำรวจความคิดเห็นของ EKOS ล่าสุดซึ่งอ้างอิงโดยสเปนเซอร์ เฟอร์นันโด พบว่าชาวแคนาดาส่วนใหญ่สนับสนุนการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ Gripen ในอนาคตมากกว่าการซื้อเครื่องบินขับไล่ F-35A ต่อไป ความเห็นนี้ยังคงมีผลหลังจากการส่งมอบเครื่องบิน F-35A ครบ 16 ลำตามสัญญาที่มีอยู่แล้ว เป็นที่น่าสังเกตว่ามีเพียง 13% เท่านั้นที่สนับสนุนให้แคนาดายังคงจัดซื้อเครื่องบินรบ F-35A เป็นเครื่องบินรบหลักต่อไป ขณะเดียวกัน 43% นั้นสนับสนุนการเปลี่ยนไปใช้เครื่องบินรบ JAS 39 Gripen สำหรับการจัดซื้อในอนาคต ชาวแคนาดาที่ตอบแบบสำรวจอีก 29% สนับสนุนฝูงบินผสมที่ประกอบด้วยเครื่องบินรบทั้งจากสหรัฐอเมริกาและสวีเดน จากผลสำรวจพบว่าเครื่องบิน Gripen ได้รับความนิยมมากกว่า Lightning II ในทุกภูมิภาคและทุกจังหวัดของแคนาดาที่ได้ทำการสำรวจไว้ F-35A สำหรับแคนาดามีรายงานว่ารัฐบาลแคนาดากำลังพิจารณา F-35A Lightning II ที่วางแผนไว้จำนวน 88 ลำ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่มากจากบริษัท Lockheed Martin ซึ่งในขณะนั้นรัฐบาลกำลังพิจารณา2ทางเลือกได้แก่การคงคำสั่งซื้อทั้งหมดไว้เพื่อแลกกับการผ่อนปรนทางเศรษฐกิจจากสหรัฐอเมริกา หรือการลดจำนวนเครื่องบินที่จะซื้อ ปัจจุบันเป็นที่ทราบกันแล้วว่าอย่างน้อยที่สุดจะมีการจัดซื้อเครื่องบินรบ F-35 จำนวน 16 ลำในขณะที่ชะตากรรมของเครื่องบินที่เหลืออีก 72 ลำยังคงไม่แน่นอน อย่างไรก็ตามผู้นำทางทหารของแคนาดายังคงสนับสนุนการจัดซื้อ F-35A โดยเน้นย้ำถึงความจำเป็นของเครื่องบินรบยุคที่ 5 เพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากจีนและรัสเซียจากการตรวจสอบพบว่าต้นทุนรวมของโครงการการจัดซื้อ Lightning II เพิ่มขึ้น 45% นอกจากนี้การฝึกอบรมนักบินยังก่อให้เกิดความท้าทายเพิ่มเติมอีกด้วย อีกทางเลือกหนึ่งนอกเหนือจากเครื่องบินรบของสหรัฐคือการพิจารณาจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ JAS 39 ของสวีเดน